ใหญ่เกินไป โอ้ย สิงโต อ๋อแม่ว่ามันใหญ่เกินไปนะ โอ้ย แล้วมันจะเอาได้ไง รูปหัวใจซะด้วยสิ ฮะ โอ้ยปฏิโท เออ ปฏิทู โอ้ยเนาะฮะ หินก็จะเป็นก้อนใหญ่ก้อนเต่งเนาะ โอ้ย เออ สะออนหลายสะออนหลายโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิงโต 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 ฮะ It's too big puppy. ก้อนใหญ่เกินไปลูกชาย เอาก้อนเล็กๆดีกว่าอะเอาก้อนเล็กๆเนี่ย ก้อนเล็กๆเนี่ย ก้อนนั้นใหญ่เกินไป เดี๋ยว Back up. Small one. How about small one? Small rock. Small rock. Ready? Ready? Get your rock. ดูก้อนนี้ ใหญ่เกินไป